สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet เข้าสู่บัญชีของธนาคาร แล้วก็เข้าสู่บัญชีของเอ่อเติมเงินในมือถือนั่นเองนะครับสำหรับแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป Go Daily นะครับที่ผมได้เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก็คือเป็นการรีวิวในส่วนของขั้นตอนการสมัครสมาชิกขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ขั้นตอนการสร้างรายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่เคยเล่นแอป Go Daily เป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะ มาแรงมากทุกคนนะ ถอนเงินปุ๊บเงินเข้าปั๊บเลยทุกคนนะ ผมได้ลองถอนไปแล้วนะครับ ทุกคนนะห้าร้อยบาทนะครับ จากแอปนี้เลยนะครับแอป Go Daily นะครับก็เป็นแอปหนึ่งนะครับในการอ่านข่าวนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ มีภารกิจให้เราทำนะครับ ซึ่งมันทำให้เรานั้นนะครับได้มีโอกาสรับเงินได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ถอนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ ถอนสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดนะตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีนะครับที่ผมยอดเงินรวมที่ผมได้ทำไว้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ บาทนะครับ ตอนนี้มีเงินในบัญชีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับตรงนะครับผมโอเคนะ ก็จะกดในส่วนของเมนูการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับ ในนี้ก็คือเป็นในส่วนของเมนูการถอนเงินนะครับ ผมได้ถอนเงินไปแล้วนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือประวัติการแลกของฉันนะครับ ประวัติการแลกเงินนะ ผมได้ถอนไปแล้ว ห้าร้อย บาทวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้วันที่ หนึ่ง เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้นะผมก็จะยังไม่ถอนเงินนะ ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมนะ ก็นะครับผมจะถอนเงินนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับผมนะผมมียอดเงินในบัญชีครับผมนะ ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ตั้งเป้าอยู่ประมาณ หนึ่งพัน สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมค่อยถอนเงินนะครับ ซึ่งนะครับผมนะผมเคยถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะ ผมก็อยากลองถอนถอนเข้าบัญชีของธนาคารด้วย แล้วก็ Mobile App ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน Mobile App สามารถถอนได้ ตอนนี้นะครับผมนะเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวทุกคนนะมี True Money Penguin My ดี แท็ก เอ ไอ เอส หนึ่งหกแปด นะครับ พร้อมเพย์ก็ทั้งทุกธนาคารนะครับที่มีพร้อมเพย์นะก็สามารถถอนเงินได้นะครับ แล้วก็ True Money Wallet ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมนั่นเลือกได้เลยเนาะโอเคนะครับ แล้วเราจะทำเงินจากเจ้าตัวแอป Go Daily ได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้นะยังสามารถถอนเงินได้เร็วมากเลยนะ แต่อนาคตข้างหน้าถ้ามีคนเข้ามาเล่นเยอะนะ มันอาจจะทำเงินได้ ได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะถอนเงินใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของแอป Go Daily นะมันจะมีในส่วนของการล็อกอินนะครับ เพื่อที่เราจะรับคะแนนนะครับ แล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะ เราสามารถเชิญเพื่อนได้นะ กดคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ ให้เรากดตรงนี้นะ เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะ Copy Link โดยการกดที่เมนูนี้นะ ก็จะเป็นการ Copy Link ของเรานั่นเองนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งท่านก็หกสิบบาท ที่จริงตรงนี้คือมันไม่ใช่ทีนะ ผมลองเชิญไปตามนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้รับคนละยี่สิบเจ็ดบาทที่ทุกคนนะตรงนี้นะ อ่าก็ ในส่วนของรายละเอียดการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้นะเพิ่มทักษะและเทคนิคการเชิญเพื่อนก็คือจำนวนเพื่อนที่ได้รับ เชิญไม่ออนไลน์ยิ่งเชิญมากยิ่งได้รับรางวัลมาก รางวัลเชิญสูงสุดคือความสำเร็จจะเพิ่มขึ้น อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในส่วนนี้นะ ก็ง่ายๆคือว่าถ้าเราอยากได้เงินเยอะให้เราไปเชิญเพื่อน เพราะว่ามันเป็นอ่าในส่วนของเมนูพิเศษของเขาในส่วนของ อ่าเงื่อนไขพิเศษของเขานะ ถ้าเชิญเพื่อนจะได้เยอะนะครับ อ่าก็ในส่วนที่เหลือก็คือเป็นการอ่านข่าว เราก็เลือกอ่านข่าวใดอ่านข่าวหนึ่งนะ อย่างเช่นข่าวนี้นะครับผมอ่านไปนะมันก็จะมีในส่วนของตัวเลือกนะครับตรงนี้นะ อ่าเป็นเกี่ยวกับเวลานะครับในการที่เขานั้นจัดเวลาไปนะครับอ่าผมก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะแล้วก็จะได้รับเป็นคะแนนนั่นเองนะก็กดที่กล่องของขวัญไปเนาะได้รับมาอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบห้าคะแนนด้วยกันนะครับเราก็ยังสามารถที่จะอ่านข่าวได้ต่อไปนะครับตรงนี้นะเพราะว่าการจำกัดการอ่านข่าวตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละวันนะครับสามารถที่จะอ่านข่าวได้กี่ข่าวนั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆคือว่าใครนะครับที่ว่างอยู่นะครับก็ อ่านไปเถิดครับก็จะได้รับคะแนนไปเราก็จะได้อ่านข่าวที่เราสนใจด้วยไม่ว่าจะเป็นข่าวฟุตบอลข่าวเกี่ยวกับการเงินเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีหมดเลยเนาะเราแค่มาเปิดแล้วก็มาอ่านข่าวไปแล้วก็เก็บรับคะแนนสะสมไว้ในกระเป๋าของเรานะพอถึงคะแนนขั้นต่ำนะเราก็สามารถที่จะไปถอนเงินได้เลยนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านข่าวนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นการดูวิดีโอนะตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่ายังสามารถดูวิดีโอได้หรือเปล่านะก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีดำอ่าตอนนี้น่าจะยังเป็นบั๊กอยู่ยังไม่สามารถที่จะดูได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญดอลลาร์ตรงนี้นะครับอ่ากดเข้าไปนะครับ อ่าเหรียญดอลลาร์นี้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของโฆษณานะเราก็ต้องดูไปนะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนไปนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะ ไอ้ทุกคนขออภัยทุกคนนะมันจะไม่ได้รับคะแนนทีนะผมลืมนะผมไม่เคยรับเหมือนกันตรงนี้นะผมลืมเกี่ยวกับแอปของแคสซีนแล้วก็บัสเบกเอ้ไม่ใช่แคสซีนแล้วก็ดองบาวนั่นเองนะครับ อ่าต่อมานะครับก็คือเป็นการที่เรานั้นสะสม ไม่สะสมเป็นการหมุน spin นะครับกดที่ spin ตรงนี้นะมันจะมี spin ให้เรากดนะแต่ว่าเรานะครับสามารถที่จะกดได้ฟรีนะตอนนี้ผมก็ใช้สิทธิ์แล้วก็เหลือที่เป็นคำว่าดูวิดีโอนะเราต้องไปรับชมวิดีโอนะครับแล้วก็ถึงจะสามารถกดดูได้เดี๋ยวผมขอรับชมวิดีโอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็ได้ทำการหมุนแล้วนะครับผมอ่าผมได้รับมาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปด คะแนนหรือว่าเป็น สามจุดแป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 ด คะแนน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็คะแนนก็จะไปสะสมนะครับ หรือเราจะหาคะแนนจากการทำแบบสำรวจหรือเกี่ยวกับแบบสอบถามก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เรานะครับว่าเราสะดวกนะครับในส่วนของช่องทางไหนนั่นเองนะครับ ก็เลือกช่องทางที่เราสะดวกที่สุดนะครับ จะดีที่สุดเลยทุกคนนะ โอเคนะครับก็ในส่วนของของ เมนูต่อไปนะครับก็คือตรงนี้นะก็คือเป็นเมนูในส่วนของการทำภารกิจนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้ก็โอ้โห ปากกามันใหญ่เกินทุกคนนะโอเค ไซส์เล็กแล้วทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่หมายถึงว่าคนที่สมัครมาใหม่นะมันก็จะมีให้การใส่รหัสเชิญด้วยแต่ถ้าใครสมัครผ่านลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้ไม่ต้องใส่รหัสเชิญนะคุณจะได้รับคะแนนตรงนี้ ห้าหมื่น คะแนนจะมีให้เรากดรับคะแนนฟรีๆ ห้าหมื่น คะแนนนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของแบบทดสอบก็คือเป็นแบบสอบถามก็สามารถที่จะไปทำได้เช่นกันเนาะโอเคผมปิดก่อนนะเพราะว่าผมไม่อยากทำอีกนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของต่อมานะครับก็คือเป็นการอ่านนะสิบครั้งก็จะได้รับรางวัลนะครับผมอ่านไปเจ็ดครั้งแล้วเนาะแล้วก็แบ่งปันก็ทาง Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะดูวิดีโอนะครับซึ่งการวิดีโอตอนนี้มันบั๊กอยู่นะวิดีโออันนี้นะครับมันบั๊กอยู่นะครับผมนะ อันนี้นะครับอ่าโอเคเนาะแล้วก็นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะอันนี้คือเป็นรางวัลเพิ่มเติมนะแล้วก็วงล้อนำโชคที่เราไปหมุนสปินเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายคืออ่านเพื่อรับเหรียญนี่คือเป็นการอ่านข่าวเนาะหลักๆก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเชิญเพื่อนสองวงล้อนำโชคสาม อ่านข่าวแล้วก็สี่นะครับเช็คอินรายวันนะครับอันนี้คือเป็น หลักๆเลยเนาะถ้าเราจะเล่นแอปนี้นะครับมันก็จะหาเงินผ่านสามช่องทางนี้เป็นช่องทางหลักๆนะครับผมนะก็สำหรับคนที่สนใจในการหาเงินฟรีต้นสายหมายถึงว่าคนที่สมัครมาก่อนก็รับเงินไปก่อนเลยเพราะว่าเราจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับผมนะเราก็สามารถที่จะนำลิงก์นี้ไปแนะนำคนอื่นต่อได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ